ทางนี้คือของใคร
FC
ผ่านมาทางบอกเชื้ออืดอีกแล้วบอกเชื้ออืดน่ากลัวเนาะ โอ้ใช่คุกเขามันคือโจร500เออ กูไปปล้นทั้งไรกับบอกโจร500ใช่คือเขาว่าธรรมดาเลย
ครับปู
เป็นโจรทันทีเลย
ครับ
บอกแค่ที่เอาผ่าโคกคุมัก ถือดาบว่ะ กูจะไปปล้นมือแรกเลยแหละว่าแค่ โอ้โจร500ห้าไปหอดอย่างนี้ผมครับว่า มึงจะโจรปล้นน้ำมันหมูมันบอก
ครับปู
บอกแค่โจรปล้นปลาเด็ก เพราะว่าปลาเด็กมันหมดอยู่บ้าน บอกแค่จะปล้นปลาเด็ก คิดขนาดก็มัวไม่ถึง
โจรปล้นปลาแดกบ่ค่อยหมานที่ปู
ขายยาโจร500เนาะ
ครับ
บอกแค่โจร500ปล้นปลาเด็กคือกระจอก ที่ปล้นนี่นะกับบอกไปปล้นปลาเด็กมาเลย
ครับปู
มาปึกมาหนาค่ะ
แนวแซ่บปู
ฝากบอกโจรทั้งหลายเลยลูก จะปล้นกระจอกขนาดนั้นลูก ถ้าอยากได้ปลาแดกมาขอเอา จะไปหาปล้นนั่นมันถือแกมันบ่คุ้มค่าหรอกลูก มันอายคน ไปปล้นปลาแดกนั่นน่ะ คือไปปล้นนั่นอื่นค่าขั้นถือปล้นก็ได้เนาะยืมเนาะ
ครับปู
ไปปล้นโป้งแดงก็คือ
หนัก
มันจะของไงไหม
ครับ
มันจะคุ้มค่าเนาะ โอ้มันก่อนจังสินะลูก ไปปล้นจังซั่น มันจังสิคือโจร500เข้าใจงั้น
ครับปู
เนาะ เอาเอฟคือฝากร่วมบุญมาโนโท วิกิตานางผักกายมานางอินทรานายปือชานางภารดี กับนางบัวโทนมันยังรออีหยังรออีหยังอ่ออีหยังกระตามมันเขาซื้อนะลง นายวิรศักดิ์ มือเอือกะนอมือเอือกะขอกะเรียกเป็นคือรักเนาะโอ้ยมันไหน เนาะ นางรัต มณีนอโชนาทิชาดอช่อวิลินทอนผมมือดอช่อพอมือนอโถวิตยา นางธนาภานอโถ เขมุกา แม่ท้องรวดว่ามันท้องรวดได้ยินท้องรวด
ครับปู
แล้วก็นอโถ ท้องรวดบอก เขาเป็นท้องรวด เขาก็ว่าเอาท้องแข็งมากนะหัว ร้ายผู้ร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามขอให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพไปหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ มาจะโกงกู้สู้อยู่แล้วหาเขาให้ผู้ใด นางวัฒนากิตชัยร่วมองค์พระประธานกับองค์ปู่เจ้าค่ะว่ากันเอา3,000 บาทเนาะ ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆขอให้ถูกหวยวันนี้นะ คือได้ค่าหรอกคือได้ขึ้นหรอกค่าพระประธาน พระประธานเมื่อคุณมัดจำไว้แล้ววันนี้17 บาท มัดจำไว้17 บาทแล้วนะ ผู้ใดอยากร่วมนั่งกับมัดจำไว้แล้วนะคือเกิดใจโอ๊ยมาได้คน ตื่นพวกมาได้ไงเนาะ พวกมาได้มาหลายครั้งหลายเนี่ยคือว่าถ่วงคนตายเพราะว่า ผู้ถวายก็ถวายพ่อถวายเกิด ข้อพระก็ได้คือหัก มันจะพวกมาได้เก่งเนาะ ใครข้อพระแล้วข้อพระกับกองกองเรื่อง
ครับปู
คือนักข้อว่าดอกว่านักดอกมัน หนักคือเกิดอะไร แต่ว่าข้อปูตาบ่หอย หอยเปิดแก้นั่นนะ หอยเปิดแก้ชูนั่นแหละเรื่องเมื่อ
ครับปู
คือมันบ่ขั้น
<laughs>
คือมันหนักก็คือเปิดบาทนี่ละ ปูกระหอยปูกระ
ครับปู
งวดถึงมานี่ให้ได้อีกก็เด้อ เปิดจังบุญนะเด้อปูเออจะ17 18 บาทนะเด้อหอยลูกข้อว่าค่ะ17 18 บาทเท่านั้นละบ่เอาหลายหรอกเนาะลูกหลานเนาะ อันนี้นางเช้าว่านี่หนักแน่น แก่บ้าแก่โบนอยู่พอบ่ได้คือนังหลายแบบพวกบ่ได้เก่าคือเก่าพ่วงให้หายเจ็บหายป่วยเมื่อระดีขึ้นเนาะลูกเนาะ ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอา ว่าวดอกคือดอกก็มาเป็นกระสอบก็บ่ว่านี่ มันบ่ได้หนักบ่ได้หนาอย่างนี้แหละพวกมาได้เนาะ อันนี้ เด็กชายเอกชัยพวงหูงานกับเด็กหญิงวิไลวันกล่องก่อนขอลูกเขียวอีกแล้วเยี่ยม เขียวรู้รู้กันมันเป็นอะไรมันคิดปกติ เขียวจะดูในโจ โอ้ยว่าเขียวก็มันเนื้อ เรื่อง เพื่อนมันคือหลายคือเรื่อง ไปพักคือเรื่อง ไม่หาร่อยนี่ แค่ทำมันอึกกระเดือกคือ
ครับ
แค่ทำมันโอเวอร์ไป นับเลยก็ได้500นับกันได้ก็ได้500บ่เคยเอ๊ะไปปล้นกันยังปล้นไปโจร500มันเขาคือมันอยู่ เขาคือโจร500ปล้นประเดี๋ยว โอ้หอนเด้อเมื่อ มือไปเขาเลยกันว่าก็คือ เอาเก็บเขาแค่จะรอบเขา
แค่ตลก
หลุดโอ้คนมันหลุดงานเนาะคือว่าแต่มันงอมมาอยู่ แป๊บเดียวเก็บง่ายขนาดเรื่องหมดเรื่องอื่น โดน500ชมชื่อเนาะ
โอ้
ต้องโดน500ว่าบอกแค่อื่นโดน500อยู่เลย
เจอปู
อันนี้ก็ยัง500อยู่เนี่ย อ้าวยังเป็นโดน500 เนาะ
อันนี้คือหา
มาดื้อค่ะ เอา500ไรเคลียร์ก็ดีเนี่ยเลย มาแถมจะ500จะเป็นยังไง
ครับปู
โอ้มาขัดมาเนี่ยเนาะ ก็คือใหญ่รู้จักไปเนาะ เพิ่มนะเพิ่มแล้วคือ500 500มือ มันก็เลยจึงกันก็คือเนาะ ได้องค์พระประธานก็คือเนาะ
ปู
ไม่ยังเรื่อง
จน
ยัง
ให้หน่อยให้หน่อย
เป็นหยังบ่ผู้ใดเป็นหยัง
โอ้คันยิ้มปู
โอ้ยโอ้ยยิ้มกันเป็นตัว500บอกแค่เอกกับ500แล้วก็ก้อยกับ500เขียวบ่เขียวกับ500มันดีเลยเรื่อง
ครับปู
ก็คือแล้วมันจะเกินกันเนาะ คือมันเฮ็ดกระจอกงอกงอกมันถือได้เพราะพวกเขาก็ใช้
ตึมหน่อยนึง
ก็500อีกแล้วนี่มันว่าคือเก่าเลย
ครับปู
นั่นตัวมันจะเกินกันเนาะเนาะ
ครับปู
ค่อยจะได้องค์พระท่าน ใช้เล็กมากทางวัดว่าอารามเนาะ
ครับปู
อ้าวขอให้ลูกรักมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยรวยเงิน500นะลูกนะ ด้วยเงิน500จำไว้ให้ดีเอาง่ายๆ500
<laughs>
ว่าได้เอาง่ายได้ลืม
ครับปู
เนาะ500ได้เครื่องมันก็ได้บาทด้วยหรอกเนาะ
ครับ
ดีมากดีมากอ้าวลูกร้านได้ร่วมบุญร่วมกินร่วมทานร่วมเพื่อร่วมขังเนาะลูกเนาะ อ้าวมืออื่นยังไม่ครูก็แก้ให้ลูกร้านได้ร่วมสร้างด้วยกันมันเป็นไร ยืมไปยังไงคือน้ำ500นะยืม
ครับปู
เนาะ
ครับ
ยืม
ครับ
น้ำมะพร้าวคือเข้มนะยืม
เข้มติปู
แสดงว่าคนถือซื้อมาถวาย ปกติน้ำมะพร้าวเขาว่าบางมือนี่น้ำมะพร้าวเข้ม
นี่น้ำเปล่าเข้มติปู
เป็นหน่อย ผู้ใหญ่ถวายวะ อยากถึงหนาผู้ถวาย มะพร้าวมันคือเข้ม
โอ้
ที่
โอ้จ้อยๆเท่านั้น FC ทั้งอัน
ข้างไหนขายไหนเลย
สีสงครามปู
ได้ไหนเลย
อันนั้นเลย
ไอ้พอยังหาอย่างหาเอาแล้วเขาว่ากัน น้ำบักข้าวเข้ม เปลี่ยนมาเดี๋ยวพ่อลูก
จ้อยกระดูกเล็กแล้วปู
ไอ้นั่นจ้อยว่ะ
บ่ครับไอ้
คนละจอย
จ้อยสีสงครามนะครับ
แล้วก็คือเขาแหละ
นี่เลยเด้
พ่อเราเนี่ยคือแล้วพ่ออยากเรียกปืนขั้นข้อแล้ว
กันก็
จักที่เจ็ดที่แปดจักที่ว่ามันเข้ม น้ำบักข้าวพ่อก็ว่าปืนข้างๆน่ะเนาะลูกเนาะ
ครับปู
อะ
มาทุลงอ่ะ
อีหยังอีผู้ใดลงผู้ใดบ้า ลงจังไหนเลยเนี่ย จะขึ้นไปที่ยังเพิ่นเอาขึ้นอยู่
เงี้ยครับปู
ที่
รวมบุญองค์พระประธานนำจากปู
บ่
3,000 บาทค่ะ
โธ่
โอ้
ปะโธ่ โธ่นี่นะใครเนี่ย ผู้งามผู้งามเลย เพราะมันธรรมดาจะลืมบ่ลืม
ครับปู
ใจก็บอกแค่อีก500ผมดูของเขาถามพันบอกแค่อีกโกน500ผู้ใดคือสปอร์ตโทษใครเห็นบ่ลืมเลย ขนาดผู้น้อยขายแข็งๆอย่างนี้ใจง่ายได้เรื่อง
ครับปู
แล้วทางถือหนึ่งว่าธรรมดานายปอเราลึกน่ะเรื่อง
ครับ
คือทางถือป้ากับนั่งเล็กจริง
จ้าปู
นั่งบ่ไงสิลูก
จ้า
เอามือจังไงคือว่าเรื่อง
จ้า
แสดงว่ามือบ่ทันไง กับนายบุญธรรมบ่
จ้าปู
แต่ว่าคือบ่ทำบัตรจะเถื่อนคือว่า คือเห็นจะโกงว่าโกง ยังไงก็คือว่าบุญธรรม ธรรมะธรรมโมมันจะพ่อตู่บ่ล่ะลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวจุ่มลงทงลงทานดิปู
จบ
โอ้ยมึงจะโกงหลุมนั่งมาถึงโกงลงโถง น้ำบุญธรรม ครับนั่งเล็กนั่งบ่ไง
จ้าปู
เป็นแม่ผู้ใดลูก
แม่นากหน่อยจ้าปู
บ่ โอ้คือว่าเล็กบ่เมื่อน่ะน้อย
จ้าปู
แล้วอีนี่ใครเห็นเมื่อคือว่าจะไหน
ชื่อว่าเล็กคือกัน
โอ้ยมามึงแม่ผู้น้อยเถอะลูก ร่วมบุญมาเมืองนายปรวิทย์ นายบุญธรรมช้าฤโท นางเล็กช้าฤโทพร้อมครอบครัวเนาะบอกกับอีนางขายเฮียนคือลูกจีคือว่าจังไหนลูก
จ้า วิกิตาสาลีโทค่ะ
โอ้ชีวิตจิตตาเด้อลูกเด้อโอ้มวนอยู่นี่แหละคือเราเข้าใจบุญคุณท่านคือม่วนมวนนะ เรียกออกตกกลับมาเลย
ครับปู
เรียกออกตกกลับบอกคือบอกโดน500
ครับปู
เห็นบ่กระจอกเขาเห็นบ่ คือพ่อเบาโดนว่านางบอกพาเครื่องมาพ่อขายนะคะ แม่พ่อลูกจะโดนนะเรื่อง
ครับปู
เนาะพ่อรู้จักเนาะพ่อรู้ตัวเนาะ
ครับ
พ่อให้เปิดเนาะ
ครับปู
อ้าว ขอให้ลูกหลานทุกคนที่ร่วมบุญมา ขอให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะอาจจะรวย
สาธุ
เป่าโอเค
เอา
สาธุสาธุสาธุ
เป่า 666ครับ ครับมื้อนี้ปูว่าวันที่22 เป่าเบิดมือนะครับเด้อเป็นเลขเบิ้ล
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ
ครับ งวดนี้ครับงวดนี้วันที่31กรกฎาคมพ.ศ. 2566ปู่บอกว่างวดที่ผ่านมาครับลูกหลานก็เจ็บหนักหลายเข้าโรงพยาบาลหลายว่าซั่นว่างวดนี้ปู่สิให้ ค่าเยียวยาก่อนเข้าพรรษาเนาะครับเนาะค่าเยียวยาก็คือ17 1718นะครับเด้อ1718ก็อย่าลืมครับปู่สิให้ค่าเยียวยาก่อนเข้าพรรษางวดนี้ล่ะปู่บอกว่าลูกหลานของปู่ครับจะมีโชคมีหมาน
โอ้ค่ะ
ครับมีโชคมีลาภหลายเด้อครับเด้อ
ยิ้ม
ครับ
แตงโมจำได้แล้ว1718
ครับ
ปู่ตา น้ำเป็นหยังยิ้ม เป็นเจ็ด
ครับ
ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ น้ำตกปู่ตาค่ะ
ครับอาจจะครับ1718ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ เพราะว่าน้ำตกของปู่มัน778นะครับเนาะปู่บอกว่าน้ำเป็นหยังพอโดดลงน้ำก็เป็น1ว่าซั่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับอาจจะเป็น781พี่น้องกับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัล
ค่ะ
ครับแล้วก็ปู่บอกว่า ยิ้มว่าซั่นว่างวดนี้พ่อสิให้พิเศษเพราะว่ายิ้มก็ เฮ็ดงานหลายเฮ็ดงานให้ปู่ถือใจปู่หลายว่าซั่นว่าปู่บอกว่าพ่อสิให้ทิปงวดนี้คันไปพ้อแผงลอตเตอรี่ให้ถามแผงลอตเตอรี่ว่า มีเลข97บ่ คันมี97คือเหมาเลยว่าซั่นว่า
ค่ะ
ครับพ่อบอกแล้วบอกเลยได้ยิ้มเด้อว่าซั่นว่า
ค่ะ
ได้บ่ได้ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาซั่นปู่ว่า
ค่ะยิ้มกะสิเว้าแต่มื้อนี้เนาะค่ะก็ให้พี่น้อง
ครับยิ้ม
FC เฮาจดหรือแคปไว้ค่ะ
ครับยิ้มก็สิเว้าตั้งแต่มื้อนี้ครับเพราะว่ายิ้มก็สิบ่เว้าอีกเด้
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าปู่บอกว่าแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของไผของมัน
ค่ะ
ครับเพราะว่าปู่ก็ให้โชคให้หมานแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ ทางที่ดีเนาะค่ะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยค่ะ
ครับไปหาหยิบหาใบไว้นะครับเด้อครับนี่คือ97นี่แหละที่ปู่ให้ยิ้มว่าปู่สิให้ยิ้มไปพิเศษเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่า ยิ้มก็หลายภาระเนาะครับเนาะถึงแลนซอยแม่คู่งานนั้นงานนี้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องเป็นสะพานบุญให้ FC สายบุญทุกๆท่านถึงต้อนรับ FC ที่เพิ่นมาสักการะกราบไหว้ปู่อยู่ทางหอเนาะครับเนาะครับนี่แหละครับปู่ก็ให้แนวทางคือ
ค่ะ
97ครับครับ แล้วก็ สำหรับคุณยายบายศรีกับคุณแม่การเพชรครับที่เพิ่นร่วมบุญมาแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่บายศรีหรือว่าคุณยายบายศรีหลายๆนะครับเด้อที่นำผ้าขาวม้าครับมา ให้ฝากแอดยิมครับแอดยิมก็ขอให้คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกกับหลานครับเป็นร้อยๆปี แต่ว่าอย่าลืมปู่ต่ออายุให้คุณยายบายศรี
ค่ะ
ครับ90 ปี ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อต่ออายุให้คุณยายเก่าบายศรี90 ปี แต่ว่าให้คุณแม่การเพชรก็คือ90กับ16%ว่า
ค่ะ
ครับกับพิจารณาดีครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัล
90กับ16ค่ะ
ครับ90กับ16กับ16ก็เป็น19แล้ว
ค่ะ
<laughs> ครับกับพิจารณาดีนะครับเด้อคำบอกของคำจาของปู่ครับซื้อ16ก็ไปยิบ10 19ไว้พร้อมซะนะครับ ครับ ครับสำหรับเสี่ยเอกเนาะครับกับเจวันกับแตงขันขึ้นคารวะปู่ครับปู่บอกว่า เสี่ยเอกที่เป็นโจรปล้น500โอ้เป็นโจรปล้นปลาแดก ครับโจร500ว่าซั่นว่า โจรปล้นปลาแดกเป็นโจร500ครับFC ท่านใดครับ จะไปเป็นโจรครับเสี่ยเอกครับโจร500เนาะครับเนาะกับพิจารณาดีครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางเด้อครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับผมเป็นแค่แนวทางครับก็ขอขอบคุณขอบคุณสายบุญทุกๆท่านครับที่เสียสละเวลาครับอันมีค่าเนาะครับเนาะเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับว่าทั้งช่องจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับสำหรับมื้อเช้านี้ครับก็มี FC มาจาก จังหวัดบึงกาฬครับเพิ่นก็มา บาบนปู่ให้เลี้ยงซอยงาน ครับซอยหน้าที่การงาน ครับคุณแม่แล้วก็ลูกสาวเพิ่นมาเนาะครับเนาะปู่ให้ค่าน้ำมันครับ90กับ16ครับ90กับ16โอ้กัน90กับ60 ครับกับพิจารณาดีๆนะครับเด้อครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปู่ว่าปู่สิให้โชคก่อนเข้าพรรษา ครับปู่สิให้โชคก่อนเข้าพรรษาก็คือ90กับ60นี่แหละแตงโมครับ
90กับ60 60กับ90ค่ะ
ครับครับแล้วก็16 19ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อครับแล้วก็สุดท้ายครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี่ปู่ตาว่าพอฟันธงให้ไปเลยว่าซั่นว่าครับศูนย์อยู่ไทยว่าซั่นว่า
ค่ะ
งวดนี้งวดที่จะถึงวันที่31กรกฎาคมศูนย์อยู่ไทยนะครับเด้อครับศูนย์อยู่ไทย
ค่ะฝากไปหยิบด่วนเลยค่ะสำหรับ
ครับ ครับ
ค่ะลอตเตอรี่เฮาค่ะ
ครับไปหยิบไปหารถสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับจังสันมันจะบ่ทันครับคัน FC ท่านใดครับจะไปหยิบไปหาตามเอสยิมก็คือ97เนาะหรือ79ของกินนี่
ค่ะเก้าเกตค่ะปู่ตาให้เก้าเกต
9 ครับ 9ผู้ตาให้ยิ้ม97นะครับเนาะครับ
ค่ะ
FC ท่านใดจะไปหยิบไปหานำครับก็ตามครับกันท่าน FC ท่านใดบ่มักก็ผ่านครับก็เพราะว่าทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศครับได้
ค่ะ
เบิ่งได้ชมครับได้เบิ่งได้ชมแล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อครับสำหรับคลิปนี้แตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะ ค่ะเพิ่มเติมก็ย่านแต่พ่อแม่พี่น้องเขาลืมเนาะค่ะเพราะว่าปู่ให้เว้ามื้อนี้มื้อเดียวค่ะ
ครับผม
สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ค่ะตัวใดพี่น้อง FC เฮาไป เบิ่งคลิปเอาเนาะค่ะไปติดตามคลิปเบิ่งค่ะ
ครับติดตามในคลิปแล้วก็ปู่ก็บอกว่าได้บ่ได้ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของไผของมัน
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ขอ FC สายบุญทุกท่าน
ค่ะ
โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆ
ลำๆด้วยๆค่ะ
ครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเดินทางไปไสมาไสครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตาครับนำคุ้มครองดูแลลูกหลานสายบุญของปู่ครับไปฮอดจุดหมายปลายทางสำหรับ FC ที่เดินทางมาครับก็ให้กลับบ้านกลับซองครับโดยความปลอดภัยขอให้บารมีองค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตาครับนำส่งลูกหลานฮอดบ้านฮอดซองด้วยความปลอดภัยให้มีแต่สุขแต่หมานครับวันที่31กรกฎาคมนี้ครับก็ขอให้เงินล้านแตกทุกผู้ทุกคนครับบ่ว่าจะเป็นอยู่ต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดที่บ่มีโอกาสได้มาสักการะกราบไหว้ปู่จักเทื่อก็อย่าลืมนะครับเด้อวันที่10วันที่30วันที่30ครับแม่ครู่ก็จะเฮ็ดต้นผ้าป่าไปวัดปู่เททองหรือว่าวัดป่าบ้านเมิดคือเก่า
ค่ะ
ครับ FC ที่รอคอยปู่ลี่ครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ครับ FC ท่านใดจะร่วมบุญมาครับก็ทักมาผ่านมาทางช่องเนาะครับเนาะ add ไลน์ได้ก็ add ไลน์ครับมันจะสะดวกเนาะแตงโมครับ
ค่ะ
เขา add ไลน์กับเบอร์โทรนั่นแหละครับเบอร์โทรของทางช่องที่โชว์ไว้หน้า
ค่ะ FC ผ่านมาเนาะค่ะอ่านให้ทุกคนแต่ว่าก็ต้องใช้เวลากับทีมงานเนาะค่ะเพราะว่า
คลิป ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับเพราะว่าทีมงาน ว่างๆใช้เวลาว่างๆหลังจากลงคลิปทำคลิปแล้วครับจะคอยสิได้อ่านไลน์ให้พ่อแม่พี่น้องบางเทื่อก็ยังบ่แรงเทื่อเดียว
ค่ะ
ครับผมก็เห็นทุกผู้ทุกคนแหละครับที่ส่งมาฝากมาครับแล้วก็นำได้ถวายให้ทุกผู้ทุกคนเลยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกท่านครับโชคโชคมันมันลำลำได้รวยทั้งช่องกากาบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ